เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohaha Hello กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มารีวิว ดี เอ็กซ์ หรือว่าของเล่น Roleplay นะครับผมแต่ว่าจะเป็นชิ้นนี้ นะครับจะเป็น S H Figuarts Inui Takumi นะครับผมหรือว่า Figure Takumi นั่นเองนะครับออกมาเนี่ยก็งงเหมือนกันนะไม่คิดว่ามันจะออกมาตอนประกาศนะงงแบบงงเป็นไก่ตาแตกเลยเอ้ยมาไงวะ นึกว่าจะออกมาเป็นแบบเออไคซะไม่ก็แบบเออไฟส์บลัสเตอร์เดลต้าอะไรอย่างนี้ออกมาเป็นอินุอิทาคุมิแล้วก็คุสกะมาสโตะนะครับผมงงตอนนั้นคืองงมากแบบ มาได้ยังไง สงสัยกระแสมันแรงมาดูที่กล่องน้ำตาลก่อนเลยนะครับผมกล่องน้ำตาลก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับทั่วไปเนาะก็จะเป็นชื่อนะอินุอิทาคุมิกล่องนี้เป็นแค่ขนส่งนะถ้าเสียหายอะไรก็จะไม่ได้คืนเงินหรือว่าเปลี่ยนนะครับอ่ามี Figuarts Bandai Namco Bandai นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นอินุอิทาคุมินะครับเป็นชื่อญี่ปุ่นนะกล่องน้ำตาลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นกล่องหลักของ figure นะครับดีไซน์เนี่ย บอกเลยว่าชินโคโชเซโฮ wannabe มากๆนะครับเหมือนตัวโอโดวาจินเลยนะเพราะว่ามันออกลายมา feel เหมือนเขาอยากทำให้มันเหมือนเป็นลายเดียวกันนะก็เลย ทำมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมแล้วก็เชื่อว่าช็อกเกอร์เนี่ยไอตัวกิกกี้เนี่ยก็จะทำกล่องแบบนี้เหมือนกันเอาไว้เล่นกับ ตัว figure ไรเดอร์ของยุคโชวะนะหน้ากล่องนะครับผมก็จะเป็นภาพแบบแตกๆนะภาพแบบอะไรแตกๆตามภาษาของกล่อง สองจุดศูนย์ นะครับแต่นี้ไม่ใช่นะเป็นหน้าของทาคุมินะครับผมยืนชูโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วจะบอกว่าเฮนชินอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เป็นชื่อ figure นะครับผมอินุอิทาคุมินะ Bandai Namco Bandai นะครับ Tamashii Nations แล้วก็ Tamashii Nations Quality นะครับ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ นะอินุอิทาคุมินะครับแบบนี้ด้านล่างด้านบนนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็น action คร่าวๆนะมีการแบบเออนอนดูมือตัวเองจะกลายเป็นทราย นะครับแล้วก็ยืน act ใส่เข็มขัดนะครับแล้วก็นี่ที่เขาจะให้แผ่นใสมาด้วยนะครับเป็นแบบเหมือนกับเป็น Photon Blood นะยืนตอนแปลงร่างอะไรอย่างนี้นะครับกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ นะตัวนี้ได้มาราคา สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท นะครับตอน pre ถือว่าคุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะหน้าสวยด้วยตัวนี้ ชมนะเดี๋ยวไปดูของข้างในกล่องกันนะครับก่อนดูของข้างในกล่องนะครับผมด้านข้างเนี่ยเขาก็จะบอกเป็นวิธีเล่นคร่าวๆมานะครับผมมาใส่เข็มขัดยังไงแล้วก็ใส่โฟนยังไงเปลี่ยนหน้ายังไงนะครับมีเตือนด้วยว่าเออระวังถลอกนะครับผมมีรับออฟนะใส่นานๆก็คงจะมี ถลอกอะไรอย่างนี้บ้างแหละนะด้านข้างนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนมือแล้วก็พวกการ ใส่ฐานกับแผ่นพลาสติกนะครับที่เขาแถมมาให้บอกว่ามือมีอะไรบ้างอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะสำหรับ ข้าง วิธีการเล่นนะครับผม ของข้างในกล่องนะครับผมอย่างแรกที่จะให้ดูเลยจะเป็น หน้านะครับอันนี้เป็นหน้าหลักที่เขาใส่มาให้แต่ผมถอดเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนี่ จะเป็นหน้าของอินุอิทาคุมินะครับดูแบบ อืม หน้าสวยมากนะครับ แบบไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือ อ่า ค่ายเดียวกันกับที่ทำ figure อิสึนะครับ ดูดิ หน้าดูแบบ เออ ตรงคมชัดนะครับ โอ้โคตรหล่อนะ หน้าแรก ต่อไปหน้ามีมนะครับ ผมหน้าที่สองที่ทำมีมกันอยู่ทุกวันนี้นะครับสำหรับคนที่ figure ก็คือหน้าเป่านั่นเองนะด้วยความที่ทาคุมิเป็นคนลิ้นแมวนะครับ ก็จะมีการเป่าถ้วยกาแฟนะครับ แบบนี้ ต่อไปนะครับ ผมจะเป็น Fight Phone เหมือนของตัวชินคุโชเซโฮเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมนี่เปิดมาได้แบบนี้ชุบก็จะเป็นรายละเอียดด้านในนะครับนี่แล้วก็พับปิดไป แต่ว่าอ่าแกนพับเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่นะและนี่นะครับผมเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเข็มขัดนั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครมี figure เยอะๆเนี่ยสามารถเอามาใส่กับตัวไหนก็ได้นะครับ ถ้าเอวมันอ่าเล็กพอที่จะใส่ตัวนี้ได้นะครับผมแบบนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นได้แบบนี้นะครับเหมือนกับตัว สองจุดศูนย์ เลยนะ แล้วก็มีรูมาใส่เกียร์ได้เหมือนกันนะนี่แบบนี้ แต่ว่าสายนะอาจจะยาวกว่านะ เพราะว่ามันต้องคลุมรอบตัวเสื้อคลุมของตัว figure ด้วยนะอืมแบบนี้นะครับผมเวลาใส่ก็เนี่ยจะมีล็อกตรงนี้ใช่ไหมเอาลงมาแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่นะครับผมเบาๆนะเดี๋ยวมันขาดนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นมือให้มาทั้งหมดโอ้เยอะเลยอ่ะเก้าคู่นะครับ เอ้ยห้าคู่หกดิเออมันต้องเป็นหกคู่นะครับ รวมกับตัวที่อยู่ที่ figure ด้วยนะครับ ผมจะเป็นมือแบนะสองข้างนะครับ ผมแล้วก็มือกำที่เอาไว้อ่าอ่าขับโมไซค์นะครับ ผมที่เอาไว้ขับโมไซค์อีกหนึ่งข้างเอ้ยหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เป็นมือถือ phone นะครับ แบบนี้นะแล้วก็เป็นมือ feel เหมือนถืออะไรวะเนี่ยถือ phone เหมือนกันนะครับ แบบนี้ อันนี้จะเป็นมือถือ phone เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็เป็นมือชี้นะครับอืมแล้วก็เป็นมือแก้วแบบนี้นะครับ มีกาแฟมาข้างในให้ด้วยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นติดสกอตเทปมาจะเป็นฐานแผ่นพลาสติกอ่าโฟตอนบลัดนะครับ ที่เอาไว้ตั้งเป็นฉากข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะนี่ก็จะเป็นตัว figure นะครับอ่าอินุอิทาคุมิแต่ผมเปลี่ยนหน้าไปแล้วให้หน้ามันดูนิ่งๆ สงบเสงี่ยมนะนะประมาณนี้นะครับผม detail นะครับ ดูที่หน้าก่อนเลยนี่เป็นไงหน้านิ่งๆเนี่ยอ่ะเข้มๆนะหล่อๆนะครับ ผมอ่ะชุดเป็นแบบนี้นะถอดไม่ได้นะ เป็นชิ้นยางนะครับ ผมแบบนี้ แต่ว่าแขนเนี่ยก็คือเป็นแขนของชุดนะครับนี่แบบนี้นะมีสร้อยนะมีโซ่ด้วยแบบนี้นะเป็นแบบพลาสติกยางๆนะไม่ได้เป็นโซ่จริงนะครับผมนะ แล้วก็กางเกงแบบนี้นะครับรองเท้ามี กันลื่นให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมมาตรงกระดุมแล้วก็ตรง ที่คาดเนี่ยก็ทำสีมาให้ดูคนละเฉดเหมือนกันนะครับดูใส่ใจดีนะ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูจุดขยับกันนะ เริ่มที่หัวนะครับผมหัวของทาคุมิเนี่ย ก้มได้ แบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะหลุดอ่ะก้มได้ประมาณนี้นะครับผมเงย แค่นี้นะครับเรียกได้ว่าเงยไม่ได้ก็ได้ นะครับผมอ่ะเอียงไปทางนี้ อืมได้นิดนึงนะครับผมเอียงทางนี้ได้อีกนิดนึงนะ คอขยับได้นะซ้ายอ่าขึ้นลงซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะ นะส่วนแขนนะครับผมยกได้ประมาณนี้เลยนะ แต่ว่ามันติดตรงนี้มันดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะ แล้วก็หมุนได้นะครับตรงนี้แต่ไม่ได้สามร้อยหกสิบนะ อืม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมันก็ butterfly นิดหน่อย นะครับนี่เวลาหมุนก็หมุนตรงนี้ได้อะขึ้นแบบนี้ นะครับลง นี่ได้สามร้อยหกสิบนะครับอ่ะมาดูที่ตรงศอกนะครับผมนี่ ชุบ ชุบหนึ่ง สองนะครับสองน้อยๆนะประจำเลยฟิกวาร์นะครับหนึ่ง สองนี่ ประมาณนี้นะครับข้อมือ หมุนได้นะครับขึ้นลงได้นะทั่วไป อืมข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นชุบ หมุน นะครับ ศอกชุบชุบนี่นิดเดียวนะ อ่ะมือชุบชุบขึ้นลงได้แบบนี้ นะดูที่ลำตัวนะครับผมลำตัวก้มได้แบบนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมเงย เงยได้ประมาณนี้นะครับติดเสื้อด้วยส่วนหนึ่งนะนะ แล้วก็เอียงข้าง แบบนี้ ชุบ แบบนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็หมุนได้นะครับแบบนี้ นะตรงนี้ก็หมุนได้เหมือนกันนิดหน่อย หมุนได้สองช่วงนะครับอ่ะ ทีนี้ขานะครับผมขยับก็ระวังโซ่ด้วยนะขึ้นได้ ประมาณนี้ นะติดแล้ว อ่ะลงได้ ประมาณนี้ลงไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันติดดูดิเนี่ยขอบกางเกงมันอะ ขยับไม่ได้นะครับผมอ่ะ แล้วก็ต้นขาหมุนได้นะครับสามร้อยหกสิบนะ เข่านะครับผมหนึ่ง สองประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับชุบชุบ แล้วก็เท้านะครับผม ลงได้นิดหน่อย ขึ้นได้นิดหน่อยนะเอียงออกได้นิดหน่อยนะครับ เข้าได้นิดหน่อยเหมือนกันนี่เออประมาณหนึ่งนะหมุนได้นะครับแต่ไม่น่าสามร้อยหกสิบต้องติดกางเกง นะหน้าเท้าก็เปิดได้นะครับนะครั้งนี้ก็เหมือนกัน ยกได้แค่นี้นะ ข้างหลังนิดนิดเดียวดูดิเนี่ยแค่นี้นะอ่าแล้วก็ ศอกเอ้ยเข่านะครับผมเหมือนเก้าสิบองศานะร้อยองศาประมาณนี้เออไม่เกินบวกลบนะ เท้าเหมือนกันนะครับผมนี่ชุบ แบบนี้นะก็ไปค่อนอ่าไปกลางถึงน้อยนะครับผมส่วนตัวมองแบบนั้นนะหัวก็เงยไม่ได้เยอะอะไรอย่างนี้นะอ่าแต่ว่าตรงหลังหัวเนี่ยเหมือน นี่เลย figure พวกอนิเมะเลยนะที่ ทันจิโร่กับมิโดริยะก็คือ มันเป็นชิ้นแบบปล่อยๆมาแล้วเวลาเงยหรืออะไรเงี้ยมันจะได้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็สามารถ แอคได้ แบบนี้นะก็เป็น figure นักแสดงนั่นแหละ ถ้าไม่ได้ใส่เข็มขัดนะเป็นประมาณนี้ นะครับผม เดี๋ยวไปดู การใส่เข็มขัดกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะนี่จะเป็นเข็มขัดนะครับผมแล้วก็ถอดออกมา ชึบแบบนี้นะกางแขนชึบ คาดเอวนะครับผมแบบนี้ นะ แล้วก็หามุมดีๆ ที่เอวไปถึงนะครับแล้วก็หาช่องกดลงไปชึบ นี่ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเข็มขัดไฟส์ นะแบบนี้ นะ ตรงนี้ก็เปิดรอไว้ใส่เข็มอ่าใส่กับโฟนนะครับผมแบบนี้ นะ แล้วก็การเปลี่ยนมือนะครับผมเราสามารถดึงออกมาได้เลยเนาะ ดึงออกมาปุ๊บระวังแต่ว่าตรงเบ้าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเล็กกว่า Figuarts ทั่วไปนะเบ้ามันจะเล็กๆหน่อยก็ ระวังด้วยนะครับผม นี่แล้วก็ ใส่มือเข้าไปอันใหม่นะครับแบบนี้ กดระวังระวังนะ แบบนี้นะครับผม แบบนี้ นะอ่ะทีนี้การเปลี่ยนหน้านะครับผมเราสามารถนี่นี้ได้เลยถอดฟึบอย่างนี้ได้เลยจะแยกเป็นสองชิ้นนะครับผมกับหน้านะครับแบบนี้ นะแล้วเราก็เอาหน้ามาเปลี่ยนได้เลยหน้าเข้มแล้วกันแล้วก็เสียบเข้าไป ชุบ ชุบ อ่ะ แล้วเราก็เอาผม กลับไปทิ่มที่หัว นะครับผมแบบนี้ อ่าก็จะเป็นแบบเข้มๆและตึงๆแล้ว นะ นี่ แล้วก็เอาโฟนเนี่ย ยัดใส่มือเลย แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ เอาไปใส่ ชึบ ชึบ นี่นะครับก็คือเขาจะให้มาเป็นสองชิ้นนะชิ้นพลาสติกกับชิ้นฐานนะครับผมอ่ะ ก็นี่ แบบนี้ได้เลยนะเป๊ะแต่ว่าจะมีฟิล์มมาให้ด้วยนะแต่ผมไม่แกะนะครับเดี๋ยวมันเป็นรอยเนาะ วางแบบนี้ ได้เลย นะครับผมอ่าประมาณนี้นะถ้าเอาไปกินเท่ๆก็เอาไฟส์มายืนข้างด้วยอะไรอย่างนี้แต่ผมไม่ได้หยิบมานะอยู่ในตู้ขี้เกียจเปิดตู้หยิบออกมาขี้เกียจจัดท่าใหม่ด้วย นะครับผมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูแอคคร่าวๆกันดีกว่านะครับผมไป อ่ะเป็นท่า ซิทอัพนะครับผม <laughs> แบบนี้อ่ะทำเป็นเล่นนะอ่ะ ต่อไปก็ แล้วก็แค่เปลี่ยนมือนี้นะ แล้วก็ถือแก้วกาแฟนะ ชิวๆนะเป่ากาแฟ นะครับประมาณนี้นะ อ่านี่จะแปลงร่างแล้วนะครับผมมายืนแอค คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราสามารถจัดท่าได้ด้วยคลิกได้ไหม เอาตรงๆก็ไม่ได้นะครับเพราะขาไม่ได้ยกสูงได้ขนาดนี้ ใช่ปะ เออด้านข้างนะครับผมขาด้านข้างลืมให้ดูเลยนะขาด้านข้างนะครับผมยกได้ ประมาณนี้นะติดเสื้อ ได้ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้ นะ Rider Kick อ่ะประมาณนี้ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว S H Figuarts Inui Takumi นะครับ จุดขยับไม่ได้ว้าวเลยนะแบบ น้อยส่วนพวก Option Parts เนี่ย ให้มาโอเคเลยนะครับผม Parts ต่างๆเนี่ยแบบก็ได้ใช้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหน้าเป่ามือถือแก้วอะไรเงี้ยมือขับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็ถ้าใครมีออโตวาจินด้วยเนี่ยก็เล่นสนุกเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ขี้เกียจเปิดตู้นะทั้งตัวไฟส์แล้วก็ตัวออโตวาจิน ขี้เกียจจัดใหม่ด้วยนะก็เอา เท่าที่ในกล่องเขาให้มาเอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผม นะส่วนตัวนี้ถ้าใครมีไฟส์ด้วยก็ยืนข้างๆกันเท่ๆเลยเหมือนในภาพโปรโมทเนาะเออประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจชิ้นนี้เนี่ยในกลุ่มหรือว่าใน Shopee เนี่ยก็น่าจะพอมีอยู่นะครับผมราคาก็ น่าจะเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าแรงไหม ถ้าใครนะครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่าเจ้าตัวนี้จุดขยับเป็นยังไงนะครับผมลูกเล่นเป็นยังไงเนาะดีแค่ไหนหรือว่าด้อยแค่ไหนนะครับมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนอยากจะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกันที่ comment section ด้านล่างนะครับถ้าอยาก support กันนะครับกด Super Thanks ได้นะที่ใต้ชื่อคลิปเนาะแล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการบ่นนะการไลฟ์แกะของใหม่นะการพูดคุยข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับของเล่นก็ติดตามได้ใน ไอ จี นี้นะครับผมรวมไปถึงในโพสต์ของ YouTube ด้วยเหมือนกันก็จะมีลงข่าวสารอะไรอย่างนี้บ้างเหมือนกันนะครับผมจะมีแค่สองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมก็คืออย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเวลามีคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อืมนะถึงคิวสักทีนะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ